โอ้โห แบบ ตลอดเส้นทางเลยนะครับ ค่อยๆไปนะครับ โอ้ พุ้นน่ะ ต่ำคักวะ บรรยากาศแบบสุดๆ ละ เส้นนี้อากาศดีเลยว่ะ เป็นฝนบ่ตก เป็นฝนบ่ตกกะ ธรรมชาตินี่ดีเลย ดูนะครับ เส้นนี้สุดยอดเลย ถนนเส้นนี้แบบ โอ้โห แบบ มุ่งหน้าสู่กาฬสินธุ์ หนองหาน กาฬสินธุ์ครับ ดูนะครับ อากาศเส้นนี้แบบสุดๆ ครับ อันนี้ว่าหยัง บ้านนาหมูพะนะ โอ้ อากาศแบบสุดยอดเลยหมดนะ โล่งสบายเลย พะนะ ขี้ฟ้ามันอยู่เทิงอันทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนาครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ นี่ครับ เราจะเห็น ขี่มาเรื่อยๆ เราก็จะเห็น หมอก ฝนเนี่ยนะ ฝนเนี่ยนะ ฝนแล้วมันหมอกกันนะ แม่นบ่ เป็นฝนแล้วเป็นหมอกนะเบิ่ง ฝนตกใหม่ ข่อยว่าแม่นภูเขาว่ะ เห็นภูเขาบ่จ้ะวะ ฮะ นั่นน่ะ ดูครับ ดู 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 มันภูเขาชัดๆ เลย โอ้ ภูเขา ข้างหน้ามันคือภูเขา น่าจะเป็นเขาภูพานหรือเปล่า ไม่รู้นะ แม่นคักๆ นั่นน่ะ ภูเขา เราดูเส้นนี้อากาศแบบสุดๆ ครับ อากาศอย่างดีนะครับ มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ น่ะ เป็นภูเขา โอ้ ฝั่งพุ้นก็เป็นภูเขา ฝั่งพุ้นก็เป็นภูเขา เป็นสันเขานะ นี่แหละเขาภูพานข่อยว่า ข้างๆ เฮาบ่เคยอยู่ข้างๆ มันจักเทื่อ เฮาเคยขึ้นแต่กลางเขา อันนี้มันเป็นขอบเขา ว่าน่าจะ เป็นภูเขา ป๊าดหนาเตอะเลยว่ะ หมอก หมอกมันหมอกบ่เจ้าวะ มันหมอกคือมันหยัง โอ้ สีแบบ ข่อยว่าแล้วว่าข่อยมาเส้นนี้ถูกต้องแล้ว ข่อยเลือกบ่ผิดเลย เบิ่งเบิ่ง ข้างนั้นเป็นเขาฝั่งพุ้นเบิ่งติล่ะ ฝั่งพุ้นเป็นอันนั้นน่ะ เป็นแบบไอ้เขาลงมาเลยอะ เป็นนั่นอิหยังอะ หมอกอะ หมอกลงจากเขาเลยอะ ฝั่งพุ้นน่ะ เห็นแต่เป็นแบบมันควันนั่นน่ะ มันเป็นหมอก อ๋อ อันนี้คือภูเขานะครับ น่าจะอยู่ข้าง อ๋อ นั่น เห็นปะ ดูฝั่งนู้นนะครับ ภูเขานะครับ จะผ่านเขาครับ โอ้ แถวนี้แบบที่แบบแถวนี้แบบ สุดยอดเลยอะ
เตรียมตัวเลี้ยวขวา ในอีก 800 เมตร
เออ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอ้ สุดยอด สุดยอด แถวๆ นั้น เคยผ่านมาจักเทื่อ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเลย บ่แปลกใจเลย โอเคนะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวา
อีก 300 เมตรให้เลี้ยวขวา
โอเคนะครับ โอเคนะครับ เราจะเลี้ยวขวาก่อนนะครับ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ อำเภอนากระนวน
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 23
ให้เลี้ยวขวาข้างหน้า
กาฬสินธุ์ แปนบอกอำเภอกระนวนนะครับ มาต่อครับ นี่ครับ 29 กิโล อ๋อ สรุปว่าออกกระนวนเหรอวะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวค่อยดูกันใหม่นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ โอ้ เบิ่งหมอกเต็มเลย หมอกเต็มเลย